ของงานแต่งคิดว่าอาจให้ที่คุยกันล่าสุดน่าจะเป็นช่วงปลายปีหน้าครับผม ก็กะว่าจะสร้างบ้านให้เสร็จก่อน ตอนนี้ก็เริ่มมากลับมาจริงจังเรื่องสร้างบ้านแล้วครับ
อา
เรื่องวันไม่คือไม่ได้ซีเรียสเลย เพราะว่าเหมือนเราก็ได้เจอกันทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ไปทริปเหมือนแบบเหมือนเอาจริงๆเหมือนฮันนีมูนกันบ่อยมากเลย
อ๋ออ๋อนับแล้วใช่ไหมว่านั่นคือฮันนีมูนใช่ไหมคะ
ไม่รู้กี่อันแล้ว
<laughs>
ตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างไปในทางที่ดีขึ้นแล้วครับ แต่ว่ามันยังมีความรู้สึกแบบ เหมือนเวลาเราเจอแสงเยอะๆแล้วยังเมาแสงอยู่เลยครับผมแล้วก็รู้สึกคลื่นไส้อะไรเงี้ยครับ
อืมๆๆ
ก็เลยหลังๆก็เลยหันมาอ่านหนังสือเยอะแทน
อ๋อเหรอคือมันยังคงมีอาการคลื่นไส้อยู่เรื่อยๆอยู่
ใช่อันนี้ผมประหลาดใจเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าเราป้องกันตัวเองแล้ว ช่วงที่ผ่านมาก็ใส่แว่นกรองแสง ใส่แว่นกันแดด เวลาทำงานก็หลีกเลี่ยงการมองแสงอะไรเงี้ยครับผมก็ยังรู้สึกว่าแบบยังไม่หายเลย
ร้านนวดเป็นไงบ้างคะร้านนวด
ร้านนู้นก็ไปได้ด้วยดีเลย ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากแวะไปก็แวะไปได้เลยครับผมอยู่แถวแถวทรงวาดเลยชื่อ Red Sand Thai Massage ครับ แล้วตอนนี้ก็ <laughs> กำลังจะเปิดร้านใหม่แล้ว
เปิดร้านอะไร
อีกแล้ว
โปรเจกต์เยอะมาก
เอ่ย
ใช่ก็เดี๋ยวอาจจะบอกได้เร็วๆนี้ครับ แต่ช่วงต้นกันยาเปิดแล้ว
อา เป็นอายุน้อยร้อยธุรกิจอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็หวังว่าครับ
อา
จะประมาณไหน
อายุ ประมาณไหนก็มีที่ให้นั่งครับผม
มีที่ให้นั่ง
เดี๋ยวนะ
คาเฟ่กับ
คาเฟนะครับ <laughs>
<laughs> รอติดตามอยากมี space เหล่านั้นที่ให้ทุกคนได้มานั่งพูดคุยกันได้มาเจอกันครับ
อืมจริงๆมองเป้าของการทำธุรกิจไว้ขนาดไหนอะพี่มิว
รวยไหมคะรวย
หลักหลักก็แน่นอน
รวยอยู่แล้ว
อาแน่นอนอ๋อไม่ปฏิเสธเลย
<laughs> ก็ ให้อยากให้รวยมากขึ้น
อา
ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากวางรากฐานสิ่งเหล่านี้ไป เพื่อเหมือนเราจะได้เกษียณทางการเงินไวๆแล้วกันครับ
อืม วางเกษียณไว้เท่าไรคะอายุเท่าไร
เกษียณทางการเงินก็อย่างเร็วที่สุดแล้วกัน <laughs> แต่ว่ายังคือเหมือนเราจะได้มาใส่ใจวงการบันเทิงได้แบบเต็มที่ครับผม
เร็วที่สุดเหรอ อา
เหมือนแบบเราไม่ได้ห่วงเรื่องเงินแล้วไงเราก็แบบสามารถแบบสร้างผลงานได้เต็ม
ให้เงินเขา
อ๋อ
ที่เลย ของงานแต่งคิดว่าอาจให้ที่คุยกันล่าสุดน่าจะเป็นช่วงปลายปีหน้าครับผม ก็กะว่าจะสร้างบ้านให้เสร็จก่อน ตอนนี้ก็เริ่มมากลับมาจริงจังเรื่องสร้างบ้านแล้วครับ
อา
เรื่องวันไม่คือไม่ได้ซีเรียสเลย เพราะว่าเหมือนเราก็ได้เจอกันทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ไปทริปเหมือนแบบเหมือนเอาจริงๆเหมือนฮันนีมูนกันบ่อยมากเลย
อ๋ออ๋อนับแล้วใช่ไหมว่านั่นคือฮันนีมูนใช่ไหมคะ
ไม่รู้กี่อันแล้ว
<laughs>
part การแต่งงานคิดว่าเป็นอะไรบางอย่างที่จะทำให้เรามี moment พิเศษด้วยกัน แต่คำว่า moment พิเศษเนี่ยผมรู้สึกว่าเราสามารถทำให้กันได้ทุกวันอยู่แล้วไง ก็เลยแบบเป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วกัน